ณ บัดนี้ ขอสาธุชนพุทธบริษัท ตั้งใจนอบน้อมนมัสการ แด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ สำรวมกาย วาจา ใจ ให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม และเป็นแนวทางแห่งสัมมาปฏิบัติ
ร่างกายนี่สะอาด หรือสกปรก นักปฏิบัติทั้งหลายก็คงจะพอมองเห็นแล้ว เพราะปฏิบัติกันมาได้สิบสี่คืนแล้ว ใจของเรา คือความนึกคิด ก็เรียกว่าจิต ความนึกคิดดีชั่ว ผสมผสมอยู่ในใจ ใจของเรานี่เก็บอะไรไว้ เป็นมูลฐานอยู่ในใจ ใจของเราหยุดอะไรไว้ อันเป็นหลักสำคัญที่ใจมันชอบ ชอบมากๆ รู้แล้วหรือยัง ที่นี่กาย เรียกว่ารูปธรรม กายของคนและสัตว์ ตลอดถึงวัตถุต่างๆ ต้นไม้ภูเขาเหล่ากา ก็จัดเป็นรูป รูปธรรมเดียวกันทั้งนั้น ต่างแต่ว่ามีวิญญาณและไม่มีวิญญาณ แต่ส่วนรูปคนและสัตว์นี่ กายอันนี้นะมีมีความวิญญาณมีความรู้สึก มีความเข้าใจ รู้จักการเคลื่อนไหวต่างๆ ดังนั้นเมื่อหากว่า เมื่อเราพินิจพิจารณาดู ในรูปร่างกายของเรานี่ ถ้าเรา หยุดติด อยู่ในรูป อยู่ในเวทนา คือเสวยอารมณ์ ดีก็เสวย ไม่ดีก็เสวยเฉยๆก็เสวยอยู่ นี่เรียกว่าเวทนาขันธ์ สัญญาความจำ ความจำผิดจำถูก จำใกล้จำไกล อันนี้เป็นตัวเวทนา เป็นตัวสัญญา ความนึกคิดปรุงแต่ง ในจิตใจของเราคิดดีคิดชั่วคิดใกล้คิดไกล คิดอดีตอนาคต เป็นจิตตาสังขาร ความรู้แจ้ง ในตา ในหู ในจมูกในลิ้นในกาย จัดเป็นวิญญาณ วิญญาณแต่ละอย่าง คือจักขุวิญญาณ มันเกิดทางตา ตาเห็นรูป ก็เกิดจักขุวิญญาณแล้ว หูได้ฟังเสียง ก็เกิดโสตวิญญาณ จมูกได้กลิ่น ก็เป็นฆานวิญญาณ ลิ้นได้รับรส อาหาร จืดจางเปรี้ยวเค็ม เป็นชิวหาวิญญาณ กายสัมผัสถูกต้องกับสิ่งที่เย็นร้อนอ่อนแข็ง แต่เป็นกายวิญญาณ ความนึกคิดรู้อารมณ์ต่างๆ เป็นมโนวิญญาณ วิญญาณเกิดขึ้น เนื่องจากการสัมผัส สัมผัสซึ่งกันและกัน อายะอายตนะภายใน มีตาหูจมูกลิ้นกาย เป็นต้น ภายนอกมีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ มากระทบกันเข้า หรือธรรมอารมณ์ กระทบกันเข้าเกิดความรู้ เรียกว่าวิญญาณ วิญญาณตัวนี้สำคัญมาก เมื่อหากว่า บุคคลที่มีสติ มีปัญญา มีความรู้เท่าทันกับปัจจุบันที่เกิดขึ้น ความทุกข์ก็เกิดไม่ได้ กิเลสก็เกิดไม่ได้ เมื่อตามองเห็นรูปเกิดวิญญาณ หูได้ฟังเสียงเกิดวิญญาณ จมูกได้กลิ่นเกิดวิญญาณ ลิ้นได้รสเกิดวิญญาณ กายได้รับสัมผัสเกิดวิญญาณ ความนึกคิดต่างๆทางใจเกิดขึ้น ก็เป็นวิญญาณ แต่วิญญาณเรียกตามชื่อดังกล่าวแล้ว เมื่อหากว่า อายตนะภายใน ประจบกับอายตนะภายนอก ตาเห็นรูป รู้ทันว่ารูปนี้ ดีหรือชั่วก็ตาม เราเข้าใจว่า ในรูปทั้งหมดนี้ เต็มไปด้วยของสกปรกโสมม เป็นของที่ไม่สะอาด สามารถที่จะ บังคับของไม่สะอาดออกตลอดเวลา ออกทางตา ก็เรียกขี้ตา ออกทางหูเรียกขี้หู ออกทาง ปากเรียกขี้ปากขี้ฟัน ออกทางกายเรียกขี้เหงื่อขี้ไคล ออกทางล่างข้างบน ก็เรียกไปตามเรื่อง เรื่องอะไรเป็นของสกปรกทั้งนั้น เมื่อมันเกิดแล้วก็ดับ ไม่ได้ตั้งอยู่นาน คือรูปปังอนิจจัง รูปทั้งหลายก็ไม่เที่ยง เมื่อมันไม่เที่ยง และมันเป็นของของสกปรกอย่างนี้ เรายังชอบมันอยู่หรือ ยังรักมันอยู่หรือ คนที่มีสติปัญญา ก็ไม่ชอบไม่รัก คือเกิดความเบื่อหน่าย ขึ้นในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ เมื่อเกิดความเบื่อหน่ายแล้ว ความยึดมั่นถือมั่นเป็นอุปทาน ก็ถอนออกได้ ถือว่าเป็นของธรรมชาติ เกิดแล้วก็ดับ ไม่มีอะไรยั่งยืนถาวรมั่นคง เป็นของยักย้ายขันแผกแตกทำลายในที่สุด ไม่มีอะไรเหลืออยู่ ในรูปร่างกายนี้ เราจะรักมันไปทำไม การที่ไม่รักนี่หมายความว่า ไม่ให้ยึดติด ไม่ให้ยึดติดว่าเป็นเป็นของของเรา ให้ถือว่า สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นแต่เพียงธาตุอันหนึ่งหนึ่ง เกิดขึ้นแล้วก็ดับ เมื่อเราไม่หยุดไม่ติด โอกาสที่เราจะ ปฏิบัติธรรม ได้มากยิ่งขึ้น เมื่อว่าร่างกายของเราเจ็บ ร่างกายของเราป่วย เจ็บหูเจ็บตาเจ็บจมูกเจ็บลิ้นเจ็บกายเจ็บใจ เจ็บอะไรต่างๆทุกอย่าง เราก็พอทนได้ เพราะเราพิจารณาเห็นแล้วมันไม่ใช่ของเรา มันเป็นได้โดยสมมุติเท่านั้นเอง อันแท้จริงแล้วไม่ใช่ เราครองอยู่ได้ชั่วชีวิตเดียวเท่านั้น ในร่างกายนี้อาศัยอยู่ ในฐานะที่อาศัยอยู่และครองอยู่ดูแลอยู่ ร่างกายอันนี้ก็ไม่อยู่ในอำนาจของเรา มันสามารถจะฝืนอำนาจตลอดเวลา ไม่อยากเจ็บก็เจ็บ ไม่อยากแก่ก็แก่ แก่มาตั้งแต่เราเกิดแล้ว จนถึงปัจจุบันนี้ แก่มาถึงขนาดนี้แล้ว ไม่อยากตายมันก็ขืนให้ตาย เพราะบังคับมันไม่ได้ จึงเห็นว่าเป็นของธรรมชาติ ไม่ใช่ของตัวเอง ถ้าเรายึดติดของอันนี้มากๆเข้าที่ว่าของเราของเรา เมื่อเกิดอะไรขึ้นก็เป็นทุกข์ กายเจ็บป่วย ไม่สบาย ผิดปกติ ก็เป็นทุกข์ทุกขังเกิดขึ้น เพราะเราติดมากหยุดมาก ถ้าพิจารณาให้ว่ามันเกิดขึ้นมา ก็แล้วแต่ เพราะไม่ใช่ของเรา เราอาศัยอยู่ชั่วนิดเดียวหนึ่ง เท่านั้น มันยังไม่ยังไงก็แล้วแต่ ร่างกายเจ็บ ร่างกายป่วย ใจของเราไม่ป่วย ไม่เจ็บ ร่างกายเกิดอดุลเดือดร้อนวิปฏิสาร เกิดพยาธิอาฆาตเบียดเบียน ใจไม่ป่วย ใจไม่เดือดร้อน เมื่อเรามองเห็นอย่างนี้แล้ว การเห็นรูป ไม่ให้เกิดทุกข์ ไม่ให้เกิดกิเลส ความรักก็ไม่เกิด ความเกลียดก็ไม่เกิด เมื่อสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดแล้ว วิญญาณที่มองเห็น ที่รู้นะ ให้ผลอะไรไม่ได้ เพียงแต่รู้เฉยๆจะให้ผลเป็นทุกข์เป็นเป็นสุขนะไม่ได้ ถ้าคนที่ไม่มีปัญญา เมื่อได้รับสัมผัสทางหูทางตาทางจมูกทางลิ้นทางกาย ถ้าของดีก็เกิดชอบ นี่เราขาดสติขาดปัญญาเราชอบ เสียงเพราะ เสียงขับเสียงลำเสียงเพลง เสียงปี่เสียงแคน ระบำข้องวงเกิดชอบเกิดรัก เกิดกิเลสอีก กิน รสโผฏฐัพพะ ธรรมอารมณ์สิ่งใดที่ ที่ดีในใจของเรา ดีตามสุขอารมณ์ของโลก เราก็ชอบ ถ้าชอบกิเลส ตัวความรักมันเกิดขึ้น เมื่อกิเลสเกิดขึ้นใจของเรา เศร้าหมอง สกปรก โสมม เก็บเอาของไม่สะอาดเข้าไปไว้ในใจ และทีนี้เมื่อ รักสิ่งใด ไม่ได้สิ่งที่รัก มันจะเอาทุกข์มาให้เรา เมื่อได้แล้ว สิ่งที่รัก ไม่อยู่นาน พลัดพรากจากเราไป ก็เป็นทุกข์อีกแล้ว หรือ ไม่ได้ดังใจ ก็เป็นทุกข์อีก ล้วนแล้วแต่ความทุกข์ทั้งหมด ถ้าว่ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเกิดขึ้น ไม่รักแต่เกลียด กิเลสก็เกิดขึ้นอีก คือตัวโทสะ เมื่อกิเลสตัวนี้เกิดขึ้น ก็ทำลาย ทำลายระบบความคิด ทำลายจิตใจ ให้เดือดร้อนไปหมด ผิดปกติไปทั้งกาย หากปะกิริยาดูแล้ว กิริยาที่สวยๆที่ยิ้มได้หัวได้ เป็นอัปกัปปะกิริยาไปหมดทำไม่ได้ หน้ายักษ์หน้ามาร หน้าบูดหน้าบึ้ง นี่กิเลสตัวนี้เกิด เรียกว่าตัวโทสะ เมื่อเกิดขึ้นมาก็ให้โทษเลยทีนี้ ก็เรียกว่าเราสร้างตัณหา สร้างตัณหาให้มันเกิด มันไม่เกิดก็ให้มันเกิด กิเลสตัณหาเกิดรกซัดอยู่ในใจ ใจก็เลยสกปรกโสมม ใส่ไม่ได้ใจที่สกปรกใจที่มีกิเลส มีความโลภความโกรธความหลง ทิฏฐิมานะเยอะๆในใจ ใจก็ หาความสว่างไสวไม่ได้ที่เคยสะอาดแต่ก่อน ก็เศร้าหมองขุ่นมัว ใจที่ไม่สะอาด บังคับกาย บังคับวาจาให้ทำงาน งานของไม่สะอาดนี่ไม่สวย ของทางร่างกาย ก็มีการฆ่าการตีการเตะการต่อย การปล้นสนมตีสิ่งวิ่งราว รักสกหมกห่อ นี่มันไม่สะอาดแล้วเดือดร้อน ถ้าออกทางวาจา มีการด่าว่าเสียดสีดูถูกดูหมิ่น แย่งดีแย่งเย็น ซึ่งกันและกัน มีการยักยอกฉ้อโกงหลอกลวงต่างๆนานา ใส่กลอุบายหา สมบัติ ในทางที่ไม่ชอบ มาเลี้ยงชีวิตครอบครัวความเป็นอยู่ของตัวเอง นี่ความไม่สะอาดมันให้โทษอย่างนั้น ถ้าใจที่สะอาดแล้ว ใจที่ กำจัดกิเลสให้น้อยลงแล้ว กิเลสไม่มีอำนาจบังคับใจ ใจบังคับเอง บังคับทำงาน ในทางที่ชอบ ไม่ให้อำนาจของกิเลสเข้ามาบังคับ เราทำด้วยปัญญา ทำงานด้วยปัญญาทั้งกาย กายก็ทำชอบ การทำมาหาเลี้ยงชีพก็หาในทางที่บริสุทธิ์ ในทางสุจริตธรรม เป็นสัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีวิตชอบ เดินตามทางของพระพุทธเจ้า คืออริยมรรคแปดประการ เป็นทางที่นี้จากข้าศึก คือกิเลสทั้งหลายแหละ อันนี้ใจสะอาด ถ้าออกทางวาจาก็ให้พูดจริงทำจริง พูดในสิ่งที่เราสนอโสด ถูกหูจับใจของคนทั้งหลาย ยึดเอาจิตใจของมนุษย์ อันเป็นหมู่เป็น กลุ่มเป็นก้อนในบ้านในเมือง ให้รวบรวมเข้าไปเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว เกิดความรักความชอบ สมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกัน อันนี้ใจไม่มีกิเลส ใจมีธรรมะ นักปฏิบัติทั้งหลายมาปฏิบัติธรรม ในครั้งนี้ รู้ใจของเราหรือยัง ใจของเรามันเป็นอย่างไร ใจนี่มันกินอาหาร ไม่เหมือนกาย กายกินอาหารกิน ข้าวกินน้ำกินผักกินหญ้า อาหารต่างๆที่ร่างกายต้องการ กินได้ กินข้าวกินปลา แต่ใจไม่ได้กินอย่างนั้น กินแต่อารมณ์ตั้งแต่เกิดมา กินอารมณ์อย่างเดียวกินทั้งใจกินทั้งตากินทั้งหูทั้งจมูกทั้งลิ้นทั้งกายมันกินอยู่ตลอดเวลา มันไม่รู้สึกพอ เพราะเหตุนั้น มันจึงยุให้เกิดกิเลส อกุศลกรรมขึ้นมากๆในใจของเรา ท่านจึงให้ชำระใจ พระพุทธเจ้าสอนให้ชำระใจ คือทำใจให้สะอาดบริสุทธิ์ จากกิเลสคือความโลภความโกรธความหลง ความรักความเกลียดถึงมีก็ให้น้อย ถ้ามันมีละให้น้อยล่ะ อาจสามารถที่จะหาในทางที่ชอบ หาอาหารในทางชอบ ถ้ามันมากเยอะหาทางผิด แทนที่เราจะบังคับความอยากบังคับตัณหา ความทะเยอทะยานอยาก เมื่อเราบังคับได้ก็หาในทางที่ชอบ เอาตัณหานะมาขับขี่เป็นพาหนะ พาเดินหางาน เดินหางานทำ แต่ทำในทางที่ชอบชอบด้วยกาย ในกายก็ไม่ผิด ไม่ได้หลอกลวงไม่ได้ปล้นสนมใคร หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ฝนหัวทนแดดหาทางชอบ ในทางวาจา ก็พูดในทางที่ชอบคือพูดจริงทำจริง ไม่หลอกลวงไม่ตลกขนอง ไม่ฉ้อโกงใคร ในทางวาจา ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมในการหาในทางผิด หาในทางที่ชอบ ถ้าพูดออกไปก็เป็นสัมมาวาจา วาจาชอบ วาจางาม อันนี้ถ้าหากว่า ชำระใจได้ บังคับตัณหาได้การบังคับตัณหานี่ เสมอเหมือนว่า เราจะข้ามน้ำ ข้ามน้ำโขงมันกว้าง เราจะ